สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่โฮมเพนรีวิวนะคะ วันนี้จะมาเสนอตอนสีเคลือบกันสนิมเป็ดหงส์ 2 in 1 ค่ะ แล้ววันนี้นะคะส้มก็อยู่กับพี่นกค่ะ เป็นผู้จัดการสาขามีนบุรีแยกมิสทีนค่ะ พี่นกคะตัวนี้ใช้ทาอะไรคะแล้วก็เป็นเกรดอายุงานประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้นะคะเป็นสีทาเหล็กค่ะ เป็นเกรดประหยัดเลยนะคะ ไฮไลท์สำคัญของเขาเลย เป็นสีกันสนิมสำเร็จรูป 2 in 1 นั่นหมายถึงว่าเป็นทั้งรองพื้นแล้วก็ทับหน้าในตัวด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการป้องกันสนิมค่ะ ที่เป็นเหล็กดำนะคะ เหล็กกัลวาไนซ์นะคะ อลูมิเนียม สแตนเลส หรือว่าจะเป็นเหล็กชุบซิงค์นะคะ ก็สามารถทาทับได้เลยนะคะ
ได้หมดเลยทุกประเภทเลย
ใช่ค่ะ ที่สำคัญเป็นฟิล์มชนิดด้านนะคะ มี 3 สีให้เลือก สีขาว สีเทา แล้วก็สีดำ ครบจบทุกปัญหางานเหล็กเลยทีเดียวค่ะ
และตัวนี้นะคะพี่นกรู้ไหมคะว่าข้อควรระวังของตัวนี้นะคะ ก็คือเหมาะสำหรับงานเหล็กเท่านั้นนะคะสำหรับงานปูนแล้วก็งานไม้ตัวนี้ไม่แนะนำนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ระบบการทาของตัวนี้คือทาตัวเคลือบเงานะคะ เป็ดหงส์ตัวนี้เลย 1-2 เที่ยวเลยค่ะ เพราะตัวนี้เป็นทั้งรองพื้นแล้วก็ทับหน้าในตัวเลยค่ะ
ถ้าอยากซื้อสีเคลือบเงาเป็ดหงส์นะคะ สูตรสำเร็จ 2 in 1 ให้มาที่เราค่ะ Home Paint Outlet ศูนย์สีราคาขายส่ง ขายส่งตั้งแต่ถังแรก สีเยอะกว่า ราคาโดนใจ งานเล็กงานใหญ่ เรายินดีให้บริการนะคะ
ค่ะสั่งเยอะก็ส่ง สั่งน้อยก็ส่งฟรีนะคะ หรือลูกค้าจะโทรมาที่ 0877464555 ค่ะ หรือจะ add ไลน์มานะคะที่ @LINEHomepaint ค่ะ หรือ www.homepaint.co.th ค่ะ แล้วพบกันตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ